พี่เจ้าบอกเลขห้องไว้ พี่เจ้าบอกเลขห้องไว้หน่อยเดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวเล่นห้องพี่เจ้านะ คนนี้ไม่รู้ใครเข้ามาแล้วอ่ะ
Oh no, not this place again.
พี่เจ้าสร้างห้องเลยเดี๋ยวผมเข้าไปนะ หรือว่าคนนี้คือพี่เศร้าอ่ะ
ครับพี่สวัสดีครับพี่ชาย
คนนี้คือพี่เศร้าเหรอ
ครับพี่ ครับพี่ชาย
นี่นี่พี่เศร้าเหรอ ใช่ปะหรือว่าไม่ใช่อ่ะ ใช่หรือเปล่าวะ นี่คือพี่เศร้าเหรอครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
What a view!
สวัสดีพี่
I wish I could freeze time!
นะกรเมาเกลือนะกรเมาเกลือนะครับผมสวัสดีครับ
เตรียมตัว ศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
โอเคโอเคศัตรูกำลังใกล้เข้ามานะ สวัสดีพี่มิสยูครับผม
ระวังด้วย
เข้ามาแล้วกดติดตามได้ทุกคน
ได้ปืนแล้ว
กดติดตามอย่างเท่นะทุกคน เฮ้ยคนคนคน อุ้ยมันหลบได้หมดเลยทุกคน
ไปตรงนั้น
โดนไปหนึ่งนัด อุ้ยมันหลบได้หมดเลยอะทำไงอะ โอ้โหยิงไม่โดนเลยทุกคนหลบได้หมดอะจริง ปืนไม่ดีเลย อุ้ยไม่ตายด้วย
ศัตรูแล้ว
ไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยใครเจอ วีเอส
ไปตรงนั้น
ขอวี เอส หน่อยนะสวัสดีพี่เต้าโบครับสวัสดีครับ
ไปตรงนั้น
พี่เต้าโบ
ไปตรงนั้น พบศัตรูแล้ว
โอ้ตรงนี้สอง
ขอของหน่อย
ถึงแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยชวบแป๊บแป๊บปึ๊บปั๊บ
หนูยังไม่ได้อัปเดตค่ะ
อุ้ยกระตุก
Double kill.
ยังไม่ได้อัปเดตหรอ โอเคพี่ไม่เป็นไรพี่
สวัสดีครับพี่
ครับผม พี่เศร้า
พี่ครับ
ครับผม
ผมอยากครับแทนพี่อะ
สมัครได้เลยครับ ได้แล้ว วี เอส ซื้อมา วี เอส ซื้อมา
โอเคครับพี่
เดี๋ยวไปรับครับเดี๋ยวไปรับนะสวัสดีพี่โมลี่ครับผม อุ้ยโดนละ ไหนอ่ะ มันยิงจากตรงไหนอ่ะ ใช่ครับ
Triple kill.
ขออัปเดตก่อนนะคะ
ได้เลยครับ ทักทายกันได้ทุกคน กดไลค์กดแชร์ได้นะ พี่กชพร กดแชร์ดู กดแชร์ดู มีของเล่นใหม่ พี่ปันปันสวัสดี พี่ปันปันสวัสดี พี่น้ำหวานสวัสดี กดแชร์ดูทุกคน กดแชร์ กดติดตามดูนะ มีของเล่นใหม่ อุ้ยใครยิงอ่ะ
ไปตรงนั้น
อุ้ยใครยิงอ่ะ อุ้ยเกือบแตก
Quadra kill.
เอาเอาอีกวีได้ผม
ศัตรูอยู่นี่
เฮ้ยใครลาดอ่ะอุ้ยโดนลาดทุกคน ใครลาดวะ ไม่ทันได้ยิงศพนี้มันมันลาดไปแล้ว
ครับพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ขอโทษครับพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมยิงศพไว้ ผมยิงให้มันคานไว้ แต่ว่าไม่รู้ใคร บอทมันลาดผมเมื่อกี้
ขอโทษครับพี่
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่นะโหล บอทมันลาดไอตัวที่ผมยิงล้มไว้ สวัสดีครับทุกคน อะไรวะ หาคนไม่เจอ แตกหนึ่ง แตกสอง
Dominating.
ฟันมาก
Unstoppable.
ฟันเลยนะทุกคน
ไปตรงนั้น
เข้าไปดูในโดรนหน่อย ไปดูในโดรนหน่อยนะทุกคนมีว่ามีคนหรือเปล่า ไม่มีเลย ในโดรนไม่มีคนเลยอ่ะ
ไปตรงนั้น
คนอยู่ไหนหมดอ่ะ คนอยู่สายหมดนะ คนอยู่สายทุกคน คนอยู่สาย
ขอของหน่อย
เฮ้ย ตรงนี้มีคนวางไอ้วอ ดาว
Rampage.
โอ้โห เลือดเหลือหนึ่ง แม่เจ้า มันยอดเยี่ยม นั่นอยู่หลังหินแล้ว มีใครจะมาลอบยิงเราอีกไหมอะ เจ็บมาก เจ็บมาก นิดเดียวนะ ไม่แตกนะ
ไปตรงนั้น
ไม่แตกนิดเดียวนะ ผมจะกระโดดยิงเข้าหัวนั้น ทุกคนดูนะครับผมช็อตนี้กระโดดยิงเข้าหัว โอ๊ย เข้าหัวตัวเอง จะโดดยิงเขาแต่เข้าหัวตัวเอง พระเจ้า ยอดมากเพื่อน ผมจะกระโดดยิงเขาทุกคนเมื่อกี้
What a view!
สวัสดีพี่เต้ครับ
Time!
จะโดดยิงเขาจะเข้าหัวตัวเอง มันอยู่ตรงไหนวะ
กำลังยึดเครื่องแสง
โอ้ วี เอส ไปแล้ว วี เอส ไปกับสายลมแล้ว มีไหม วี เอส บนนี้ โอ้บนนี้ก็ไม่มี วี เอส เลย ไม่มีเลย วี เอส สวัสดีพี่ประกัดหม้อดีครับ เอ้า เพื่อนล่วง เพื่อนล่วงแล้วพี่
ขึ้นรถแล้ว
ฮะ อะไรพี่
ของอยู่นี่
อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไปยังเวิร์กช็อปเทคโนโลยี
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่
ช่วยด้วย
โอเค เดี๋ยวไปชุบครับ เดี๋ยวไปชุบครับ มีแปดร้อยครับ กำลังจะไปชุบครับ กำลังจะไปชุบใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ เฮ้ยมันอยู่ที่ชุบเหรอพี่เอ้ยพี่ติมมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
ของอยู่นี่
แย่แล้วแย่แล้ว เบอร์สองเบอร์สองหนีหนีไปเลยหนีไปชุบเลยเบอร์สองผมมีเหรียญไม่พอ เบอร์สองก็โดนยิง มันวิ่ง ตุยหลังมันพี่ตุยหลังมันเออสวยพี่ เดี๋ยวผมชุบเพื่อนก่อน อ้าวเพื่อนเกิดแล้วเหรอ อยากได้ วี เอส เดี๋ยวผมซื้อ วี เอส ก่อน ขอ วี เอส สักกระบอก สวย ไปทุกคนมันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันอยู่นอกหมอกเหรอ
Airdrop ป้องกันกำลังถูกยึด
กำลังไปพี่มันอยู่นอกหมอกตัวหนึ่งอ่ะ ระวังนวล ไหนพี่แม็กมันอยู่ไหนอ่ะไม่เห็นตัวมันเลยอ่ะหลังไอ้ดอบเหรอ อุ้ยเข้าหัวไม่แตกอะไรวะ มันก็ วี เอส เหมือนกันเนี่ยมัน มัน วี เอส เหมือนกันนะเข้าหัวไม่แตก พี่ติมอยู่มันอยู่ข้างล่างอ่ะพี่ติม นั้นศพผมพี่ติมพี่ติมเปลี่ยนเปลี่ยนปืนดู ติมลองเอา วี เอส ไปเล่นดู พี่ติมยิง เอา วี เอส ยิงดีกว่าพี่ติม ยิงพี่ติม เอา วี เอส ดีกว่าพี่ติม วี เอส ในศพผมเนี่ย วี เอส เล่นง่ายกว่าเยอะเลยจริงลองดูไม่เชื่อ อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยวางไอ้วะวางไอ้วะวางไอ้วะ
ขอกระสุนหน่อย
วางไอ้วะเออมันยามันยามันยา
ขอกระสุนหน่อย ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ยิง ตายคู่อ่ะน้องมีตัวหนึ่งนะระวังข้างหลังมีตัวหนึ่งเรียบเลย มีตัวหนึ่ง เอาละครับผมเหลือพี่คนนี้คนเดียวแล้วทุกคน พี่คนนี้เราสุ่มมาใช่ไหมพี่เขาน่าจะตึงไม่ใช่ดิก็ครบนี่หว่าเมื่อกี้มาครบสี่ มาครบสี่เมื่อกี้มาครบสี่ นั่นคนพี่ ระวังนะมัน วี เอส นะ สองตัวนะ หลังไอ้บอลนั้นสองตัวเด้อ
Killing spree!
มีอีกตัวหนึ่ง หลังไอ้บอลเลยครับ มีคนขับรถมาข้างหลัง ข้างหลังมีคนขับรถนะ เสียชีวิต มาแล้ว มาแล้ว อุ้ยไม่แตกทำไมไม่แตกอ่ะ ระวังข้างล่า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 งอยู่ข้างล่างนะ หลัง